ิจกรรมความเพียร5ครั้งที่18วันที่9ธันวาคม Facebook พัชรินนาลินลักรหัส381บัดนี้วันที่9ธันวาคมุู้ศักราช2567เป็นวันที่18ที่ข้าพเจ้านางสาวพัชริน ขอถวายสิ่งสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาร์ริยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอันตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมนิราชาสาัตสุนันตุสขโมคทังสักเคกาเมจะรูปเปคิริสิขาระตะัตเตจันทาริเควิมาเนทีเปรเทจขาเม รุวานาคาหาเนคาหาวัตถุมหิเขตเตภุมมาจะยันตุเทวาชรธาร,ารวิสเมยักขัันทัพพนาคาดิทันตาสันติเกยังมุนิวาราจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอายมพธทันตา ธรรมะสวนณกาลูอายมพทันตาธรรมะสวนณกาลูอายมพทันตานะโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารน,าานันคฉามิธัมมังสารน,าานันคฉามิสังฆังสารน,าานันคฉามิ ทุตยิยมปีพูททางสารนังคาฉามิทุตยิยมปีทำมังสารนังคาฉามิทุตยิยมปีสังคัง,างสารนังคาฉามิตัต,ตยิยมปีพูททางสารนังคาฉามิตัต,ตยิยมปีทำมังสารนังคาฉามิตัต,ตยิยมปีสังคังสารนังคาฉามินัตถิเมสารนังอัญญงพุโทโเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวันชนะโสธิเมุนตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญง ธรมโมเมสารนังวังเอเตนะสัจวัชชนะสดทิเมหงตุสพัพพทาัติเมสารนังอัญยังสังโคเมสารนังวังเอเตนะสัจวัชชนะสดเมหงตุสพัพพทา